ตำรวจจีนเปิดแผนล่าอินฟลูเอนเซอร์ไต้หวันกล่าวหาสนับสนุนแบ่งแยกดินแดนและเผยเงินรางวัลให้กับผู้แจ้งเบาะแสพฤติกรรมผิดกฎหมาย แต่เหตุผลและความจริงของเรื่องนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันว่ามีเรื่องยาวเลยถึงขนาดนี้ ตำรวจเมืองเฉวียนโจวมณฑลฟูเจียนประกาศให้เงินรางวัลสำหรับผู้แจ้งเบาะแสพฤติกรรมผิดกฎหมายของสองอินฟลูเอนเซอร์ชาวไต้หวัน เหวินจืออวีและเฉินปอหยวนถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมแบ่งแยกดินแดนและส่งผลร้ายแรงต่อสังคมแผ่นดินใหญ่ทั้งสองถูกสำนักงานกิจการไต้หวันของจีนหมายหัวมาตั้งแต่เดือนมีนาคมว่าเป็นผู้ช่วยเหลือกลุ่มสนับสนุนเอกราชไต้หวันและกล่าวหาว่าเผยแพร่ถ้อยคำแบ่งแยกดินแดนและบิดเบือนนโยบายของจีน แถลงการยังกล่าวหาว่าเหวินและเฉินกลั่นแกล้งคู่สมรสชาวแผ่นดินใหญ่ในไต้หวันและทำหน้าที่เป็นกองกำลังอินเทอร์เน็ตช่วยพรรค ดี พี พี และกลุ่มต่อต้านจีนในสหรัฐและชาติตะวันตกรายอื่นๆตำรวจเฉวียนโจวเรียกร้องให้ชาวไต้หวันตระหนักถึงอันตรายของแนวคิดไต้หวันเป็นเอกราชและให้ความร่วมมือส่งข้อมูลเท่าที่สามารถโดยตั้งเงินรางวัล ห้าสิบ ศูนย์ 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 สอง ห้า ศูนย์ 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 หยวน ราว สองแสนห้าหมื่น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสพฤติกรรมผิดกฎหมาย แต่ข้อกลัวที่สำคัญที่สุดคือ แถลงการของตำรวจเฉวียนโจวได้กล่าวถึงความเสี่ยงของการแยกดินแดนและเรียกร้องให้ชาวไต้หวันร่วมมือส่งข้อมูลเพื่อดำเนินการต่อสองอินฟลูเอนเซอร์นี้แต่มีข้อสงสัยว่าการกล่าวหาดังกล่าวนี้มีพื้นฐานทางสารธรรมหรือไม่มีผู้สงสัยว่าการกล่าวหาดังกล่าวอาจเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างจีนและไต้หวันและส่งผลต่อการแยกดินแดนในภายหลัง และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่คนมากที่สุดพลาดไป โฆษกสำนักงานกิจการไต้หวันของจีนได้ระบุว่ามาตรการนี้ชอบธรรมและจำเป็นในการรับมือกับการแยกดินแดนแต่มีข้อสงสัยว่ามีการใช้กฎหมายเพื่อปกป้องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือไม่มีผู้สงสัยว่าการกล่าวหาดังกล่าวอาจเป็นการปกป้องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนและไต้หวันและส่งผลต่อการแยกดินแดนในภายหลัง คำถามที่อยู่ในใจของเรา ความเป็นจริงของเรื่องนี้คืออะไรมีการแยกดินแดนใช่หรือไม่ มีการใช้กฎหมายเพื่อปกป้องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือไม่ ความเสี่ยงของการแยกดินแดนเป็นอย่างไร มาพูดคุยกันในกระทู้นี้เพื่อค้นหาความจริงและแบ่งปันความคิดเห็นกันเถิด